ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางทาง YouTube ทางเพจทาง TikTok ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพามาชม รถเขาไหมนะครับ เป็นรถ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับรถขนาดใหญ่นะครับ เป็นรุ่น M เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ รถสวยๆครับสวยเดิมครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งรอบๆคันนะครับ สวยครับ เห็นน็อตยังเป็นสีทองอยู่นะครับ สวยครับนี่ลูกหมากเดิมโรงงานนะครับ ที่สวยครับ รถบ่ผูนะครับเป็นรถไล่นะครับ <coughs> เป็นรถไฮนะครับบ่เคยลงน้ำนะครับ สีสีเดิมครับสีเดิมทั้งคันครับ ก็มีร่องรอยในธรรมดานะครับ เครื่องเดิมครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะครับ หมากหมากน็อตยังอยู่ครบนะครับ ที่สวยครับน็อตยังเป็นสีทองน็อตไม่เคยเปิดนะครับขัดไม่เคยตัดท่อนนะครับ หน้าจอใช้งานได้ปกตินะครับ สีตามสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ ยางกะบ่สวยนะครับยางหลังครับยางหลังบ่สวยปานใดนะครับ รถบ่มีผุมีเหลืองนะครับ ครับมาโคนครับบ่มีผุนะครับ เพราะ จะมีบอกนะครับขาด น็อตหล่อบ่เคยแกะนะครับ น็อตหล่อบ่เคยขันเลยนะครับ ยางนี่เป็นยางเดิมติดรถมาเลยนะครับสวยๆ <coughs> ผานจะเป็นผาน ดี เอช สองสี่หก เอช ดับเบิลยู นะครับตรงรุ่นนะครับ จะมีรอยเชื่อมนะครับ ไม่ผ่านกับพอได้อยู่นะครับ ถ่ายแห้งๆนะครับ ถ่ายแห้งๆ ถ่ายบ่มีแตกบ่มีเหลานะครับสิ้นทั้งสองข้างบ่รั่วนะครับบ่รั่วซึมนะครับ ยางหลังนะครับบ่สวยครับตามสภาพนะครับ รถตัวนี้เครื่องเกียร์ดีครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีไฮดรอลิกดีนะครับ รถ จดทะเบียนปีห้าสี่นะครับ สีเดิมครับสีเดิมทั้งคันครับ รถจดทะเบียนปีห้าสี่เล่มชุดโอนครบนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับมีด้านหน้า ด้านหน้าแล้วก็พันหลังแล้วก็โรตารี่นะครับโรตารี่อยู่นะครับ ด้านหน้าพันหลังโรตารี่นะครับสามชิ้นนะครับ สวยครับดูครับสีเดิมนะครับนี่ครับ สีเดิมครับ ดูแป๊บไฮดรอลิกนะครับ น็อตยังสีทองอยู่นะครับยังมีสีติดอยู่นะครับ ครับ สวยลูกหมากเดิมนะครับโรงงานนะครับ จะมีไฟตานะครับ แตกแต่เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ไฟตานะครับ มีมีเปลี่ยนให้อยู่นะครับ สนใจก็มาทดลองขับเลยครับ อยู่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ โทร ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ เหลี่ยมชุดโอนครบนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ สวยครับ